แล้วก็มาอย่างต่อเนื่องด้วยใช่
น้อยนะความหวังเด้อลูก
มีข้อควรระวังไหมครับ ก็อันนี้อาจจะไม่ได้ถึงมองถึง ยืมเงินซื้อบ้านอย่างเดียวนะเอ่ออาชีพของฟรีแลนซ์เนี่ยนะครับ ยื่นภาษีนะครับมีหลักฐานทางภาษีเป็นตัว
กราบสวัสดีจ้าสวัสดีตอนเช้าๆนะจ๊ะค่ะพ่อพ่อกัมรากากีจ้ะค่ะราชินีแห่งท้องทุ่งจ้ะค่ะสวยรวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดมีบีมีตุ๊กตาบราย
การจ่ายหนี้ตรงเวลาก็ทำให้เรามีเครดิตที่ดีแล้วก็มีโอกาสในการกู้ซื้อบ้าน
สวัสดีตอนเช้าสายจักหน่อยนะจ๊ะค่ะเนาะ
เรื่องราวดีๆนะครับว่าอาชีพอิสระอยากซื้อบ้านต้องทำยังไง
ได้โทรทัศน์มาพี่น้อง
ทุกท่านเลยนะครับช่วงต่อไปครับ
<laughs> ก็ให้อัน ให้เบาเปิ้ลนั่นมาอัน อัน มาติดสัญญาณให้ เป็นแผ่นรับสัญญาณก็คืออัน จานดาวเทียมนั่นเองเจ้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจานลาวเด้อพี่น้องจานลาวจานดาวเทียมลาวนะเจ้าค่ะ ส่วนมากก็จะเห็นแต่ช่องลาวหลายเจ้าค่ะถ้าจานจานดาวเทียมลาวเจ้าค่ะ อันนี้นะของไทยบ่ อันนี้ของไทยบ่สีเหลืองนะ อันตัวนี้สีเหลืองๆสีส้มๆนี่ก็จะเป็นของไทยเจ้าค่ะ พักกระจักตอกไปใส่นะ
จักตอก
ไม่ใส่เดี๋ยวมัดนั่น
มัด ไว้มัดก้ามัดก้าเดือน
มัด
ปี๊บ
ไปตอกมัดก้าปีนา
บ่ได้ฮ้อนมันกล้าดอกทางนี้นะ
จักตอกมัดกะปีหนาพุ่นนะคะเตรียมไว้เจ้าค่ะ
ม้วนไว้อัน
อยากข้ามทุเรียน
สบายดีเด็ก
สบายดีป้าลุง
สบายดี
ๆน้องทิพย์ไปใส่มาหายไปสองสามเดือน
เออเขาว่าหายหึงนะเขาก็มาช่วงมึง
ฮะ หายไปใส่สองสามเดือน
ให้ว่ามือว่านมือมือนี่
เฮ็ดนา
ดำหน้า
สิพา
คางัว
ว่ะ
ทุเรียน
คาควาย
อยากกินบักทุเรียน อยากกินต้องไปใส่ชุดไทยแล้วก็มาลำนะจะกินนะ
จนเอ็ก จนเอ็กที่โทรว่าบ่เห็นนางทิพย์
เออ บ่ได้กินธรรมดานะ
ง่า
เออ
กินดอก
ฉันบ่ได้กิน
ผมก็บ่ตัด
เออ
ให้สามแสนได้อันใดก็ได้ไหน
บอกให้ลำ
ได้คะแนนเก่งเฉลี่ย เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองส่วนร้อย
จานลาวส่วนมากสิมีแต่ช่องลาวบ่
กลางหกสิบเอ็ดจุดหนึ่งส่วนร้อย
อ่าช่องลาวสิได้
ได้คาดหมายสองจุดเก้าสิบเจ็ดส่วนร้อย
เกือบ เกือบครบคู่ช่องเลย
เกือบ
สะเลี่ยผล
สี่ช่องนี้
เกือบครบครบกูช่อง
ผ่านจากการเรียนการสอนในชุดที่สาม ได้แปดสิบเจ็ดจุด
ส่วนมากก็ ช่องไทยก็สิเบิ่งได้เนาะช่องเจ็ดช่องสิบสามเนาะ
สามส่วนร้อย บรรลุได้ขั้นเก่ง
เออได้
พิเศษนักเรียนชุดนี้ยังได้เข้าร่วมฟ้อนกำลังสวนสนาม
แล้วเหลือแต่ประกอบแค่ตัวนั้นนะ
เฉลิมฉลองวัน ສ້າງຕັ້งกองทัพประชาชนลาวครบรอบ เจ็ดสิบ ปี
ไปบัดน้องทามสิได้เบิ่งจอใหญ่แล้วบาดนี้นะ
ถ้าเบิ่งก่อน
สิได้เปิดให้คุณแม่กับยายบุญเบิ่งเบิ่ง YouTube ก็ได้เออ เคยเบิ่งในจอใหญ่แล้วบ่ YouTube ฮะ
บ่เคย
ไปไปเบิ่งไป
มีผลไหม
ไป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 บังไปบัง
คึมคึมเอาเอาพลก็สิตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ไป โอ้ยเหี้ยจะมาตะพึ่งชึ่งเป็นชึ่ง
ถึงนอกกับไพ่ดับอีกบัดที่เนี่ย
จะนอนไฟดับอีกบ่เห็นหู
ไปแล้ว เอาขนมกินเอา กินมันรสชาติ คือป๊อปคอร์นมากินบางนังไง
มันไม่ได้เลย
และชื่อ
อันนี้พออยู่แน่บ่
ชื่อออนไลน์มันบ่ดีนะสั่งซื้อมันมันของถือบ่แบบเรื่องเด้อ
เท่าไหร่นี่นะ
จากหกห้าร้อย
เอ่ออยากอยู่ปักช่องแปดร้อย
เราบ่ถึงซ้ำนะ ฮอดมุมอยู่บ่
ไม่นี่ฮอดนี่ได้นี่เนาะ เอาเอาเพื่อเพื่อไว้ก็ได้เนาะอ่างเนาะ
เออสิเสาเลยแต่น่ะเออ
ฮะ
เพื่อไว้อยู่ทางพี่เนาะ
อยู่แจมเป็นหยัง
เอาอย่ามันต่ำเสา
เสาเลยนี่นี่
ต่ำเสา
บ่
นี่หน้าเล้ามันแตกนี่เสาเลยแล้วนี่เหลี่ยมเสาเลยแล้ว
เออ
นี่นี่นี่มองมีชีวิตอยู่ประจักษ์เนาะ
บ่อยู่เทิงแจบ่ได้บ่
พี่บ่
เออคือเก่าแล้วเวลาเขาเฮ็ดฝ้าเนาะเออ
เออเฮายันมันนั่น
เออ
ทีนี้จะให้มันรอดอยู่ใต้ฝ้าพอดี
เออ
เขาเขาเบิ้งให้เขาไหม้ดูเอาว่าไง
โอ้ผ้ายันยันโยนมองกันนี่อยู่บัว
เบิ้งดูฮะ
ยังเท่าไหร่
โอ้ขีดสายไฟประจักษ์เนาะ อย่าขีดแน่อยู่ประจักษ์ เจ้าไม่ได้เจ้าแว่งให้แล้วนี่ก็จะเอาให้ให้มันมา
ได้บ่ได้บ่เจ้าค่ะ จะลาว
มุมไว้เดี๋ยวเราผมจะได้ลูกจอนคน
เมื่อวานนี่เด้ของพากระจับ
ไม่มีปูนแล้วมาจับมันมีแต่ปูนมือปูนแล้ว
ยก
ผักบ่ บ่
แขกบ่
ใส่บ่
ฮะ
จริงเลย
มันบ่มีเสียง
หัวตู้มีเสียง
โอ้เสียงสิ
เคยเบิ่งมันเจาะธรรมดามันมัน มันเป็นจอมัน
ได้เบิ่งแล้วบัดทีนี้เอาเบิ่ง YouTube ดูบัดนี้เปิด YouTube
ถ้าบ่เป็นเด้อ YouTube เด้อแต่เข้าตัวใดเด้อเข้า
<laughs> เดี๋ยวสิเสื่อม
เออ
เปิด YouTube ก็บ่เป็นซ้ำ
ใครๆก็ทำได้สำหรับคนที่ใช้ สมาร์ท Tv นะครับโดยเฉพาะของซัมซุงเนาะโอเคนะครับวันนี้ยิปปี้ต้อง
ซื้อเลขแกซื้อเลข
โอ้ยจะนำงามเต้
<laughs> เลขปลาขาวปลาแกงนะจ๊ะค่ะ
เอ้ยได้เอาน้ำแต่ปลาแกงได้เจ้
ศูนย์สามเจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่ง เมื่อคืนนี้ วันนี้วันรวยนะคะเมื่อคืนพันว่าได้ปลาค่ะเขาทุ่งป่าหน่อยมาให้นะคะทุ่งป่าหน่อยปลาขาวค่ะ พยังถือก็ซื้อตามนะคะเลขที่บอกนั่นละค่ะ โอ้ยจะได้เบิ่งอยู่บ่สู ซื้อโทรทัศน์มาเฮ็ดบ่เป็นเจ้าค่ะผู้ใดในเฮ็ดเป็น
อันบ่เพิ่นก็บ่ได้
นั่นน่ะอันนี้มันเป็นในการ
ไปเชื่อมแต่ว่าตั้งเชื่อม Wi-Fi
ท่านบอกว่ามีเนาะ
ตั้งเชื่อม Wi-Fi กดตกลงบ่ได้
บางมีก็เฮ็ดบ่ได้บ่เสือ จ้ะ อันนั้นพวกนี้เห็นแต่บางมีนั่นแหละ
ได้อะไรกินด้วย
ทุเรียนพี่น้อง ทุเรียนงามทุเรียนใหญ่ ใช่กระตาเขาได้เต็มเลยพี่น้องกระตากระตาหมดแล้ว
จับออกก็ได้
กราบสวัสดีค่ะสวัสดีตอนสายๆจักหน่อยนะจ๊ะคะผู้ประกอบมรากากิจค่ะราชินีแห่งท้องทุ่งสกสวยด้วยไม้แบรนด์รีวิวตุกตาบราย
สุดท้ายไม่ได้จะแดก
นี่ไงของกิน
สบายดีพี่น้อง
นี่ไงของแหลก เออ
โรงเรียนไหม
ซื้อมาแต่มุกนะเจ้าค่ะนี่สี่โลป่ายค่ะสี่โลป่ายก็เจ็ดร้อย
โอ้ บ่ายเข่าพี่น้อง
เจ็ดร้อยบาทนะคะ
แซ่บ
ตะกี้เขา
พอดีกรอบๆค่ะบสุกค่ะบสุกนะคะ
บ่อยากกินข้าวบ่เดียวเอาหยา
สบายดีพี่น้อง
กรอบๆน้องทิพย์ไปไหนมาเออสองสามเดือนพุ่น
หน่วยใหญ่พี่น้อง
มันเป็นข้อกูจ้ะ
พอดีเต็มกระตาพี่น้อง
เมื่อบ้านย่า
หน่วยมันใหญ่
เมื่อบ้านย่านะคะนะน้องทิพย์เพิ่งกลับมาเจ้าค่ะ สิมาเฮียนพี่บ่เปิดเทอมกันเนี่ย
ถ้าเหลือฮอดยังอีกสองเดือนวะ
เฮียนใส่
น้องทิพย์ผม
บ่
ไม่
ก็มาเห็นหน้า
อ่ะพาเบิ้งพาเบิ้งเจ้าค่ะ
บ่เคยกินจักเทื่อ
พาเบิ้งพาเบิ้งมาสิเป็นแนวเลอ
มาเบิกผ่าออกมาว่ะฮะมาทุเรียนคือขาดครึ่ง้
หน้าตามันออกมามัน โอ พี่น้อง
เออไม่ยายมากินไม่ยายกินเป็นบ่
เออนี่ลุงน้อยเราเห็นอยู่
บ่ทันกรอบ
เหลืองเหลืองอ่ะ
อ้าวเขาว่าอยากได้ดิบๆเนาะก็เอาดิบๆมาแล้ว
มานี่
สิได้บ่มไว้
กรอบๆพอดีกินกรอบๆอ่ะ
เออเด้อ
อืม ให้ลุงพาจะก่อน
เขาเขาเลือกการนี้ก่อน
อ่าของอากาศแล้ว
บุยหมักตาลตาล
ห่วย มันสิได้กินอยู่บ่พี่น้อง
โมเมนปัดหัวดึงออกมาเลยนะ
หัวพี่บ่
จังหน่อยมันก็จวบไปถึงตัวอื่นแล้วมันก็ขาดเครื่องตัวอื่นเลย
นั่นนั่นมันถือกันอันนั้นมันนะ
นั่นน่ะขาดเลย
ตาของมึงออกแล้ว
แต่มัน
ทำเลย
กรอบนั่นน่ะ
กรอบเลยนะพอดีกรอบ บ่ได้นุ่มเลยค่ะ
กรอบกรอบกรอบกรุบกรุบ เสร็จอยู่ทุเรียนไทยนะทุเรียนบ้านเฮามันบ่ปานใด
จริงเหรอ
บริวารนั้นบ้านนี้นะคะ
แม่นวันเฮาก็แซ่บ
ขาดเครื่องนี่ขาด
อืม
ขาด
โอ้ยขอบโพด
ขาด
กรอบโพดบ่ มันต้องไว้อีกมื้อหนึงบ่
ก็พอ
อีกมื้อ
ดีกับแทงเลยแทง
เรื่องมากค่ะว่าอยากได้กรอบๆกินกรอบๆ
อันนั้นเขียวอยู่เลยเนาะ
ถ้าว่าเกินไร
บ้านเขาบ่ฮะ
มันใบเขาบ่แซ่บบาดนี้
นั่นเละ
อืม
น้องทิพย์มักบ่ เหม็นบ่
อืม
กรอบมันก็มันคันมักมันทันได้สุก บ่สุกมันก็บ่สุกไปเนาะ
ให้ลุงด้วยพอดีเละๆตัวนี้
ไม่แท้พอสำนึงนั่น
อืม
คันออกแค่สองภูพอ
ก็
ไว้อันนั้น
เริ่มมันสุกก่อน
ชุบ
โอ้อันไหนพานแล้วมันก็อันเอ้า อันไหนพานแล้วมันก็ออกเบิดนั่นแหละ
มันลามไปเนาะ
อืม
ผ่าออกแล้วคันมันโดนอากาศมันไปจากเปื่อยได้เห็นบ่ตมมองก็จอเบิ่งนะ
แม่น
เออ
อืม
ในนั้นต้องพอจอนะมันก็อยากอันอยู่
อันนี้ หมักทุเรียน
มืดฟ้ามืดฝนไหมล่ะพี่น้องเจ้าค่ะ
อันนี้
ตกใช่ไหม
ลุงเดือนผ่ามันขาด
มันแห้งเหิงแหละ
ลุงเดือนจะผ่ามันขาดออกแล้วนี่
อืม
นั่นนี่
อืม
คันเฮาได้พันน่ะมันก็มันก็ต้องได้พันนั่นเบิด
จริงเหรอ
ลุงเดือนจะผ่าเสือหมักทุเรียนอีกอันนั่นนี่
ตกมาแห้งแน่พ้นที่ได้อ่างให้นะ
น้ำ
ตะกี้ป่ามันกำลังแห้งบ่
น้ำ แห้งปลา ตายว่าเลยเนี่ยมันห่อนแดด
ปีบ
น้ำก็ฮ้อนๆบอก
อืม
ไว้อีกสองมือพอดีกินอันนี้มันกรอบโพดเด้อ
พันอ๋อข้างหลังมันมันจังคือ
นี่
พันทางเงา
ว่า
มากง่ายหรือบ่แซ่บ
อืมโตเกะ มันค่อยช้อนคายกันหมาใหญ่โตเกะ
แม่นบ่ ต้องมากน้อยๆพอดีกินบ่
ชามตาเขา
มันกรอบ
แม่
ก็กินเขาชามตา
หอมกรอบ
คันหาตาที่ตาแล้วโตเกะเขา
พายตกเขตไปของเขาสอนนะซ้ำ
แม่นบ่
มันหมาใหญ่
เขาพายตกเขตไป พันชามต่างห้ามผมห่มเจ้าห้ามพ้นมา
เฮ้ย
ไปดึงมาลูก
คันมากง่ายพอขายบ่ดีบ่โตเกตบ่
ใหญ่
สามผู้สองผู้บ่
สองผู้สาม
สาม
พอครับทานข้าว
อ้าวคน ดึงมาลูกลงมา
มากง่ายให้กับแพง
อ้าว
อีกครั้งนะ
โอ้ย แพงเจ็ดร้อยบ่ได้มากที่ไหน
มันก็เลาะ ถึงมันก็
หัวรุนหกมันหาวขึ้นมา
บ่แซ่บคือวันก่อนเนาะ
เมื่อก่อนมันเละ
ทำประมาณนั้นกินกับเขาโอ้ข้าวกัน
มันมากเละๆนะ
อืม
มันอยากแมงแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย
เอ้ยช่วยนะ บทเจ็บสมทิพย์โลกเลย
เออ เอ้ยบ่เจ็บแล้วตกลงอุ๊บเลย ลองดู
ลองดู
ฝนตกอีกแล้วนะคะฝนลงเม็ดแล้วพี่น้อง
บทเจ็บแล้วผม นี่
กรอบ
ขอบคุณ
ตกกันลูก
เออเล่นอยู่แล้ว
อืมคน
สาววันกับมานะคะเบ้ามี มาจะพูดผมเลย
ครับ
เสียงคือเหรอ
ไม่รถพอดเท้าเปียวแล้ว
ผมบอกเมื่อ นอนหลับป่าครับ
มันดิบแล้วก็เห็นเนาะ
อืม มันดี
มันหยำกระลับ
บุมีความนุ่มจากนี่
เขาไปพัด
แข็งจะได้
เป็นอะไรกินลูกถ้าไม่กินมันก็เอาเมีย
พี่ได้เงินเด้ง
เอาอีกแล้ว เอาถามเอาเอาลูก บ่ปันใดแล้วมันบ่สุก
เรื่องมาก กินบักทุบว่าอยากกินกรอบ
มันบ่รู้ บ่เสพกรอบเนี่ยน้อยหนึ่งเขาบอกนะ
อืม กรอบคนเนาะ
มันก่อโพดอะไรมันนะคะ
คนมาตกแห้งนะแม่เรามาอื่นเนอะเหรอ
มึงบอกว่ากรอบเนี่ยน้อยหนึ่งเพิ่นจะ
ตอบคุณ
บอก
กรอบลายโพด
กรอบเบิดคู่หมา
เอาเอาลูก
กรอบเบิดกว่าอันแล้วทำ
เฮ้ย มามีสิเละแน่
ห้องหน้าดูมาถึงมันดู
ไอ้ก้อกินน้ำทุเรียน
มาให้กินแน่ไอ้วะ มาถึงโน่น
ว่ากินรถ
เรียกปลุ้นนะ
โอ้ โหนักเรียนเรียน
คุณมาบ่ทันแล้วคน เรียนดิบ
มันก็เละออกมา
เขาจอมันเลย
หมูเขาจอเหรอ
รังมันก็จอ
เขาไม่โดนอากาศแล้วมันเละเนาะ รีบลงผ่าลงฝนมาแล้ว
เอาใส่มาใส่ถุงลูก
เงาพอ
กินใบร้ายมันมัน มันออกมัน เอาไว้
ขนมทุเรียน เราเรียนเลยเรื่องหนูไม่จะเรียนหนู แล้วก็เรียน
คือโต๊ะเพิงอยู่ดอกเบิ่งละ
ขนมอันนี้เลยเนาะ
เอาไว้จากสามมื้อจะกินไหม
เอาเลยค่ะเนาะ
เอากิน มันกรอบ มันไม่มันกรอบหรอกมากดิบ
ใช่อ่ะ
ฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกแล้วค่ะไปแซ่บบ่ได้อีกแล้ว
ไอ้ลูกเขาเรียน ไอ้ลูกอยากกินมันเรียน
มื้อเช้ายังเห็นเขาไปหาเห็ดมาอยู่พี่น้องเอ้ย
โน่โน่โน่ไม่ไม่ไม่
เขาได้หรือบ่ได้บ่มื้อเช้าได้บ่
ห้องโกกว่าเทงกระตากับทงหยัก
ไอ้ลูกกลับเรียน
ปี๊บ
ก็จะว่าอยู่ดิ
โน่นห้อยแดงขึ้นอันคึมทะพะน่ะ
รักแล้วเขาไปเลย
เขาไปคึมทะพะบ่
ฮะ บอก
งานเรียนร้อง
แน่มันรีบโพด กินก็บ่เบิด เอาไปโบมไปอีกเจ้าค่ะ
ไปยงอย่างห่อไว้เด้อ
ใส่ถุงอย่างไร
โห หมักดิบ ฝนตกรินเจ้าค่ะท่านได้ลงส่องบังไห้บังหน้าจ้ะ ฝนตกไปใส่บริกสารกระต่ายเจ้าค่ะสารหน่อยโพด
สบายดีเนาะ จานใหญ่มัน นั่นเต็มกระต้าเนาะ
โอ้ย
จานให้เอามาลาไปหาเห็ด
บ่ได้บ่ได้มักพายกระต่ายน้อย มักพายใหญ่
ใหญ่แล้วมันก็เปลืองตอกอ่ะขั้นเราต่อ
มันมี
เพื่อที่พอกระต้า รถไม้ลำ นั่น นี่นั่นนั่น
สารยังแน่เป็น
จักตาของ ของใช้ครอบครัวเนาะ
เป็นเบิดบ่
อืมเบิด ของที่เขาที่ข้างชานพี่น้องมันมันหลายที่เขา มันหาง่าย เขามาเลาะขาย มันบ่มีเครื่องเล้าต่อพี่น้อง
เอาไม่อยากเลย
จานเป็นอย่างที่ข้านเล้าต่อ เพื่อมันสิพอ
ให้เขามาเฮ็ดทีวีให้กับเบิ้งบ่ได้เจ้าค่ะเสื่อม YouTube ก็บ่เป็นนะคะ สิไปหาสร้างมาให้
สามห้อย
ห้วยสาววันอยู่หันก็สิปิดแต่ว่า
สาม
พ่อพระเฮ็ดพระสอนบ่
พ่อบริพัตรทอนแหล้วมันเบิด กระต้าพ่อเลย แต่ สารเองแล้วบาทนี้ ของพ่อสารให้ใช่เบิดแล้ว
ยังทำอยู่โอ้ยตอนนี้กินยากทำอยู่
นางสีก็จะสิมาหรือมามาฝนตกเจ้าค่ะบอกว่ามาเอาของฝากพี่น้องเจ้าค่ะมาถึงนี่ก็เซ็นลาพาจากกันเลยเจ้าค่ะขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณนายบุษกุลสกลไปแล้วโดยสบายดี
สบายดี
สบายดี
อ้าว
สบายดี
อ้าว
สบายดีสบาย
อ้าว
แปะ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 
หนาวหนาว นอนตุ่มห่มป่ะ